กินขนมปังรองท้องค่ะ หุงข้าวอยู่ กินขนมปังก่อน กินด้วยกันนะคะ เอาไว้ เอา เฮ้ย มันเยิ้มละ หก อะไร โอ้ย มันคือหกกระทะ เหลือเยอะเกิน
เดี๋ยวพวกเทศกงเทศกิจเห็นแล้วก็จะมาจอดข้างทางเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่จอดให้ก่อน
ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ พายุเข้าติดๆ กันเลย ตกทั้งวันทั้งคืน เอาบ่ พ่อกินนำอยู่บ่ ฮะ กินนำอยู่บ่ ขนมปัง กินด้วยไหม กินฮองท้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอันไหนก่อน เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูข้าวหุงไว้ค่ะ หุงแก๊สไว้ ฝนตก เอ้ย ตก พายุเข้าค่ะ ทั้งวันเลย ตอนนี้ก็รินรินตลอดเลยค่ะ ตกตลอดเลย อันนี้หนูหุงข้าวหุงแก๊สเด้อค่ะ ยังอยู่ ยังบ่ทันได้สุกอยู่ เพราะว่าหรี่ไฟลงแล้ว หรี่ไฟลงค่ะ ให้ไอ้ข้าวหุง เดี๋ยวก็สุกแล้ว หุงข้าวด้วยแก๊ส โอ้ย จื่นแฉะค่ะอากาศ เดี๋ยว ขึ้นไปรออยู่บนรถก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ข้าวมันสุกก่อน แล้วก็ทำกับข้าว กินข้าวกับหยังมื้อนี้ มันมีปลากระป๋องเด้มื้อนี้นะ
ต้มมาม่า
อุ้ย มื้อวานกินแล้วได้มาม่านั่น
ต้มมาม่า กินซดกับข้าว
เดี๋ยวไปกินข้าวผัด เดี๋ยวไปกินข้าวผัด เฮ็ดข้าวผัดกินบ่ ผัดข้าวใส่ไข่ เวิร์กเลยได้นะค่ะ ผัดข้าวใส่ไข่ มื้อเช้า มื้อวานนี้พากันไปจ่ายตลาดมา เพิ่นก็ได้กับข้าวมากิน เพิ่นได้ลาบหมูบ่ ได้ลาบหมูบ่ ได้ลาบหมูมากิน เพิ่นก็ได้ปิ้งตับปิ้งหมู แต่เฮาผัดไปร้านไอ้อันนั้น ผัดได้มาม่า ปลากระป๋อง เอามาไว้ ติดอยู่บนรถเหมือนเดิม บ่ได้เอาไปทางใดแล้วค่ะ ฝนตกมันเจิดมันแฉะ เบิ่งคนงานเพิ่นสิมาได้มาเฮ็ดงานบ่มื้อนี้ ฝนมันตก ตกเช้ายันแลง บ่ได้ว่ามีมื้อ บ่ได้ว่าเลยหยุดพักจักเม็ด รถก็ตากฝนอยู่นั่นล่ะค่ะ
ปิดนะ อากาศมันเข้าได้
อิ่มละมั้ง กินขนมปังนะ กินขนมปังอิ่มละมั้ง อิ่มแทนข้าวละมั้ง เพิ่นบ่ได้พาเข้าเซเว่นเลยเด้อค่ะมื้อนี้ บ่พาไปซื้อคั่วกลิ้งเลย <laughs> เอาหนูแซ่บ แซ่บเลยนะ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บเลยนะ กับข้าวอยู่เซเว่นนะ ถ้าบ่แซ่บเพิ่นก็บ่ได้ขายแล้วเนาะ อ่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ไปทำกับข้าวก่อน บ๊ายบายค่ะ